เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ในรอบค่ำวันนี้ครับมาเริ่มกันที่ข่าว gossip ข่าวลือต่างๆ รอบวันของทีมกันก่อน มาที่ข่าวแรกนะครับจากรายงานของฟลาบิซิโอ โรมาโนที่ได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการนำกองหน้าหมายเลขเก้าเข้ามาสู่ทีมอย่างแน่นอนครับในซัมเมอร์นี้ ด้วยเหลือแค่รอการพิจารณาในช่วงท้ายซีซั่นว่าจะเป็นการนำกองหน้ามากประสบการณ์หรือว่าจะเป็นกองหน้าดาวรุ่งเข้ามาช่วยรัสมุส ฮอยลุนเพราะชัดเจนครับว่าในซีซั่นหน้าอองโตริมาซิยานจะไม่ได้รับการต่อสัญญาออกไปอย่างแน่นอน แล้วทุกคนเลยครับอยากได้ใครมาเป็นกองหน้าอีกคนภายในทีมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับรายงานต่อมาครับกับเรื่องของเมสันกรีนวูดที่มีการเผยว่าเกตาเฟ่ต้องการจะยืมตัวเขาอีกครั้งครับในซีซั่นหน้า แต่ว่าทางแมนยูไนเต็ดนะก็ชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยยืมอีกครั้ง และต้องการจะขายขาดเท่านั้นครับ แต่โอกาสที่เจ้าตัวจะได้กลับมาลงสนามเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งนั้นก็ยังมีโอกาสเช่นกัน ส่วนข่าวลือร่วมกับสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในลาลีกาอย่างบาร์เซโลนาและก็แอตเลติโกมาดริดนั้น ทั้งสองทีมนะก็ยังให้ความสนใจในตัวเมสันกรีนวูดอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังติดเรื่องปัญหาค่าตัวที่แมนยูไนเต็ดนะตั้งไว้สูงเกินไป ซึ่งทั้งสองทีมกำลังมีปัญหาด้านการเงินอยู่นั่นเองครับ ต่อกันที่รายงานของเบนจาคอบนะครับกับความสนใจในตัวเคียนันดิวส์บรีฮอลกองกลางตัวสำคัญของเลสเตอร์ซิตี้โดยจากรายงานนะครับเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการสอบถามค่าตัวเบื้องต้นของเคียนันดิวส์บรีฮอลกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีของทัพสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ไปแล้วครับซึ่งทางทัพปีศาจแดงได้รับข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการว่าหากเลสเตอร์ซิตี้เลื่อนชั้นนั้นค่าตัวนักเตะจะอยู่ที่ราว สี่สิบ ล้านปอนด์แต่หากว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถเลื่อนชั้นขึ้นมาได้สำเร็จค่าตัวของนักเตะก็จะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น และอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้กำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักเลยครับและส่อแววว่าจะถูกตัดแต้มกับเรื่องนี้ด้วยทำให้การจะเลื่อนชั้นกลับมายังพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนั้นก็ต้องมาลุ้นมากกว่าเดิมถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะนำจ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ตามครับสำหรับผลงานของเคียนันดิวส์บิลีฮอลกับเลสเตอร์ซิตี้ในเดอะแชมเปี้ยนชิพซีซั่นนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับลงสนามไป สามสิบหก เกมทำไป สิบ ประตูและก็มีอีก สิบสอง แอสซิสต์ด้วยกันครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสกองหลังคนสำคัญของทีมที่จากรายงานของทาง Sky Sports Club ได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมั่นใจมากว่าจะได้ตัวลิซันโดรมาร์ติเนสกลับมาร่วมทีมในสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มที่พร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมลีกนัดต่อไปหลังพักเบรกทีมชาติในการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ครับโดยตอนนี้นักเตะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการฟื้นฟูร่างกายและถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะมีชื่อติดทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมอุ่นเครื่องทีมชาติรอบนี้แต่ว่าสโมสรก็แถลงไปแล้วนะครับว่าลิซันโดรน่ะแค่จะไปพักฟื้นที่นั่นแต่จะไม่ได้ลงสนามครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรอยคีนกันนะครับโดยอดีตยอดกัปตันรายนี้ได้ออกมาเผยว่าเขาคงจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรหากว่าสุดท้ายแมนยูไนเต็ดที่นำโดยอีนีออสจะทำการแต่งตั้งแกเรตเซาเกตเข้ามาเป็นกุนซือของทีมคนต่อไปครับหากว่ามีการปลดเอริคเทนฮากออกจากตำแหน่งเพราะว่าที่ผู้ในการกีฬาคนใหม่ของสโมสรอย่างแดนแอชเวิร์ธก็เคยทำงานได้อย่างเข้าขากับแกเรตเซาเกตมาก่อนครับสมัยอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษโดยรอยคีนนะครับได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่า ผมคิดว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เลยนะกับการที่แกเรธ เซาเกตจะมาเป็นกุนซือคนต่อไปของแมนยูไนเต็ดแน่นอนว่าบางทีทุกคนอาจจะคิดว่าเขาจะต่อสัญญากับทีมชาติอังกฤษหากว่าเขาสามารถคว้าแชมป์ยูโรได้แต่กลับกันหากว่าพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ผมคิดว่าอังกฤษอาจจะหากุนซือใหม่ก็ได้เช่นกันและสายสัมพันธ์ระหว่างแดนแอชเวิร์ธกับแกเรธ เซาเกตที่เคยร่วมงานกันมาก่อนผมคิดว่ามันก็มีโอกาสมากนะที่เขาจะมาที่แมนเชสเตอร์ดังนั้นผมจะไม่ประหลาดใจกับเรื่องนี้เลย มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของแคสเปอร์ยูมันกุนซือทีมชาติเดนมาร์กซึ่งเขาได้ออกมาเผยว่าได้มีการวางแผนร่วมกับเอริค เทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงแล้วครับเรื่องการใช้งานราสมุสฮอยลุนในช่วงโปรแกรมทีมชาติรอบนี้หลังจากกองหน้าวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บและก็ลงสนามได้ในเกมกับลิเวอร์พูลที่ผ่านมาซึ่งทางทัพโคนมนะครับก็จะมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องอยู่สองเกมก็คือเกมกับสวิตเซอร์แลนด์ในวันเสาร์นี้และก็ต่อด้วยเกมพบกับหมู่เกาะแฟโรในช่วงกลางสัปดาห์ครับโดยแคสเปอร์ยูมันนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้ว่า เรามีข้อตกลงเรื่องการใช้งานราสมุสฮอยลุนร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกับเรื่องจำนวนนาทีที่จะลงเล่นในช่วงสองเกมต่อจากนี้ของนักเตะเขาจะออกสตาร์ทในเกมกับสวิตเซอร์แลนด์อย่างแน่นอนและจะไม่มีข้อจำกัดว่าเขาน่ะจะเล่นได้มากแค่ไหนในแมตช์นั้นจากนั้นเราจะมาดูกันว่าในเกมต่อไปน่ะเขาจะได้ลงเล่นมากแค่ไหนสตาฟโค้ชของเราได้วางแผนร่วมกับเอริค เทนฮากแล้วว่าจะทำยังไงให้เขาน่ะมีสภาพที่พร้อมที่สุดหลังจากได้รับบาดเจ็บกลับมาซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อทั้งสองฝ่ายเลยนะทั้งต่อเราและก็ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแน่นอนว่ามันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ที่จะเห็นเขาลงสนามและก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บซึ่งมันเกินกว่าแผนจะลุยศึกยูโรของเราแผนนั้นนะมีไว้สำหรับราสมุสฮอยลุนและก็รวมถึงนักเตะคนอื่นด้วยเช่นกันเรามากันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกันบ้างนะครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาตอบคำถามนักข่าวหลังจากถูกถามว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะตำแหน่งปีกถึงเล่นให้เหมือนอย่างแมนซิตี้ทีมคู่ปรับร่วมเมืองไม่ได้ครับเพราะก็เห็นได้อย่างแจ่มแจ้งว่าการเล่นแบบแมนซิตี้นั้นทำให้เกมรุกดูอันตรายและกองหน้าตัวเป้าของทีมก็มีโอกาสมากขึ้นปีกสองข้างก็สามารถถอยลงไปช่วยเกมรับได้ดีมากด้วยอย่างไรก็ตามบรูโน่ก็ยอมรับว่าด้วยสไตล์ของปีกที่มีในทีมนั้นมันค่อนข้างจะต่างกันครับโดยเขาได้ระบุกับประเด็นนี้เอาไว้ว่าผมต้องบอกแบบนี้นะว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเราที่จะเล่นแบบเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่ะมีปีกที่ยอดเยี่ยมมากๆและก็ทำได้ดีมากในการดวลแบบตัวต่อตัวกับคู่แข่งแต่ก็ยังสามารถเล่นเกมรับได้ดีมากด้วยผมไม่สามารถร้องขอให้มาคัส แรดฟอร์ดและก็อเลฮันโดร กานาโชเล่นในทางเดียวกันกับคนอื่นๆเพราะว่าเขานะอาจจะเริ่มต้นอาชีพด้วยการเล่นเป็นกองหน้ามาก่อนหรือว่าเล่นในบทบาทหมายเลขสิบมาก่อนและก็ต้องถูกขยับไปเล่นตัวริมเส้นผมไม่สามารถขอให้มาคัส แรดฟอร์ดและก็อเลฮันโดร กานาโชทำแบบที่แบร์นาโด ซิลบาทำเมื่อพวกเขาเล่นเป็นปีกได้มันเป็นความคิดที่ผิดอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าแบร์นาโดเนี่ยรู้ว่าจะต้องอยู่ในพื้นที่แต่ละแดนอย่างไรเขาคุ้นเคยกับการเล่นในแดนกลางมาก่อนการจะเล่นบอลจากแดนหลังก็ไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดนะบางครั้งแฟนบอลก็มีความคิดที่ว่านักเตะทุกคนน่ะต้องทำได้ในสิ่งที่คนอื่นทำได้ซึ่งมันผิดอย่างสิ้นเชิง เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของเทิร์นคูปไมเนอร์กองกลางตัวเก่งจากอาตาลันตานะครับซึ่งก็มีข่าวลือร่วมกับทัพปีศาจแดงเราอย่างหนาหูในช่วงนี้โดยเจ้าตัวได้ออกมาระบุเองเลยนะครับว่าเขานั้นได้แจ้งไปยังอาตาลันตาแล้วว่าเขาต้องการจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังกำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพและก็มีหลายสโมสรชั้นนำตามขายขนมจีบกันให้ควักเลยครับในตอนนี้ดิเทิร์นคูปไมเนอร์นะครับได้สัมภาษณ์กับทางลากาเซตาเดโลสปอร์ตกับเรื่องนี้ว่า ผมได้บอกกับอาตาลันตาไปแล้วว่าผมต้องการจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ในซีซั่นก่อนนะมีความสนใจอย่างจริงจังมากจากนาโปลีแต่สองสโมสรไม่สามารถตกลงกันได้ซึ่งผมก็คาดหวังว่าในซัมเมอร์นี้จะมีตัวเลือกให้ผมนะได้พิจารณาอีกปีนะจริงอยู่ที่ว่าผมนะก็ยังมีความสุขดีนะกับชีวิตในอิตาลีแต่ผมก็จะยอมทนฝนกับสโมสรในอังกฤษและผมคงจะโกหกหากบอกว่าผมไม่เคยมีข่าวความสนใจจากยูเวนตุสและก็สโมสรในพรีเมียร์ลีกเข้ามาผมรับรู้ข่าวสารพวกนั้นมาโดยตลอดผมมีช่วงเวลาที่น่าทึ่งกับอาตาลันตานะและผมก็คาดหวังว่าพวกเขานะจะได้รับเงินก้อนที่น่าพอใจจากการขายผมออกจากทีมด้วย สำหรับเทิร์นคูไมเนอร์นะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีถนัดเท้าซ้ายและในซีซั่นนี้ครับลงสนามให้กับอาตาลันตาทั้งหมด สามสิบสี่ เกมในทุกรายการมีส่วนร่วมไป สิบหก ประตูส่วนเรื่องค่าตัวนะครับตอนนี้มีการประเมินไว้ที่หลัก สี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม